เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม เช้านี้นะครับ อยู่ที่ป่าอ้อยนะครับผม ป่าอ้อยที่เราซื้อไว้นะครับผม มีอ้อยนะครับผม มีอ้อย จัดส่งได้นะครับผม มัดละ 50 คะแนนนะครับผม แม่ๆ ท่านใดอยากให้บ้านไหนเชือกไหนได้นะครับ สั่งจองมาได้นะครับผม น้ำก็ด้วยนะครับผม น้ำ ตรงนี้เอาไปให้เชอรี่กินนะครับผม ไกลพอสมควรเด้อ 5 กิโลบ่ จากบ้านมานี่ 5 6 7 มั้ง ใกล้ตัวอำเภอเลย <laughs> ชึบ ชึบ อึบ เออ ยังไม่ได้นั่นเลยนะครับ นี่ส่วนนี้ที่เราเอาไปก่อนนะครับผม เอาไปส่งชุดแรก 100 มัดนะครับผม จัดส่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ยังมีอยู่เด้อ ยังเหลืออยู่เด้อแม่ๆ บ้านไหนต้องการนะฮะ แจ้งมาได้นะครับผม ทักมาเด้อนะครับ ริมถนน ถนนก็แคบ ได้อีกนะครับ พอได้อยู่นะครับผม ด้านข้างนะครับผม มาดูด้านข้างกัน ตรงนี้ก็มันจะมีสวยอยู่ เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม โอ้ย นี่ได้อยู่ ไป เข้าบ้านกันนะครับผม ให้เชอรี่ จัดส่งนะครับ มัดละ 50 คะแนนนะครับ แม่ท่านใดอยากให้ลูกบ้านไหนแจ้งมาได้นะครับผม จัดส่งวันอาทิตย์ เดี๋ยวไปก็คัดเกรดอีกทีหนึ่งนะครับผม ไปเอาขึ้น เอาเครื่องขึ้น เอาไปต้องมัดแล้ว กินแกล้มกับทางมะพร้าว เป็นไงบ้าง อาบน้ำกิน เอ๊ะ อ้อยเอามา <laughs> จะเหลือพรุ่งนี้บ่นี่ หมดแต่คืนนี้ตัวนี้ ป๊อกกี้กรอบ ไหน มีแต่ใบอ้อยแห้ง กินน้ำอาบน้ำอาบท่า กองหนึ่งก็ใหญ่เลย ไปอาบน้ำกัน อยู่น้ำ เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดก่อน เมื่อเช้ากินไปตั้งเยอะ ก็หายจะสะดุน เอา เก็บเอา บน บน ทั้งสายยาง ทั้งกอก นี่ ยังไม่กวาดตรงนั้นอีกตัวนี้ อีก อีก เอาหมดถังแหละ นั่น เก็บมา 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 ยกมานี่ มานี่ มา เก็บไปใส่อยู่ มา มา มานี่ มา มา เก็บยังยกหนีไปใส่ ฮะ แถวนี้เคยหมดบ่ นาน นาน จะหันไปทางไหน เอ๊ะ งานไปซะแล้ว หันหน้านี้ได โอ้ย แดดส่อง ไป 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 หมุนมา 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 มา มา หมุน หมุน เออ หมุน มา ถอย เฮ้อ มันเข้าช่องดีๆ ไปเลยฮะ ไป เอิ้น เข้าช่องมันมีตัว ถอย ตรงๆ เลย เฮ้อ เบน เฮ้อ ตรงๆ กี่ถอย ยังไม่ได้ล้างเลยจะขึ้นแล้ว เอ้า ไป ขี้ดินเต็ม โอ้ย ตื่นโละ คาบอะไรมาเนี่ย ยก เอายก ฝ่าเท้ายก ถอย ถอย ยก ยกขึ้น ถอย เออ โอ้ย ไป ยกมาอีกข้างหนึ่ง ยกมา ล้างก่อน ถอย ถอย ล้างก่อน ดิน ว้าย จะมีที่เดินบ่นี่ แฉะแปะอยู่ ยก ขาหลัง ยกมา โอ้ย ยกก็พอ 2 วิ เปลี่ยนขายังเร็วแท้เนาะ ยกมา เออ เอา เปลี่ยน เปลี่ยนมา มวย ยกอีก ยก พื้นหั่นน่ะ พื้นบ่สะอาดอีก เอ้า หลุดออกว่ะ กินต้นกล้วยอีกแล้วเนี่ย หลุด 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 เบ่ง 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 <laughs> เบ่ง อึด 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 เบ่ง เอ้ย ฉี่พร้อมวันนี้ เบ่ง เบ่งออก โอ้ย เบ่งออก คักเลยทีนี้ โอ้ยเนาะ ต้องช่วยเลยดิ ปึ๊บ ลงแล้ว นั่นยังไม่หมดอีก ยังติดอยู่กระจุกอีก ไปขึ้นมา เวียนขาหลังเข้า โอ้ยหนอ เต็มๆ เลยฮะ เปลี่ยนน้ำมานี่เลย นั่น ตะกลุนใส่อันนี้ดอก ติดอยู่เม็ดหนึ่งอีก ต้นกล้วยเป็นพิษ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ